สวัสดีครับ วิดีโอนี้เรามาดูเรื่องของการซ่อนและแสดงตัวหนังสือใน Microsoft Word กันครับ ซึ่งเราจะทำตามวิธีในบทความนี้เลยนะครับ บทความเรื่อง How to hidden and show text in Word ครับ เรามาดูวิธีการซ่อนก่อนนะครับ เริ่มแรกให้เราเลือกข้อความที่ต้องการซ่อน จากนั้นคลิกขวาแล้วก็เลือกฟอนต์ครับ สมมติว่าผมมีข้อความอยู่ 2 ข้อความ ข้อความข้างบนเนี่ยคือข้อความที่ต้องการซ่อน ส่วนข้อความด้านล่างเนี่ยคือข้อความที่ไม่ต้องการซ่อนนะครับ ผมจะขยายขนาดให้มันหน่อย ตัวมา โอเคครับ ผมต้องการจะซ่อนข้อความข้างบน ผมก็ทำการคลิกขวาแล้วก็เลือกฟอนต์จากนั้นให้เลือกตรงนี้ครับ Hidden นี่ครับ แล้วก็กดโอเค เห็นว่าข้อความที่ผมต้องการซ่อนเนี่ยจะหายไป จะมองไม่เห็นละ ตามนี้เลยนะครับ ต่อไปมาดูการแสดงครับ ให้ไปที่ไฟล์แล้ว Option ครับ แล้วก็เลือกแท็บ Display ครับ ผมจะต้องการที่จะโชว์ข้อความที่ผมได้ซ่อนไว้นะครับ ให้ไปที่ไฟล์แล้วก็เลือก Option ในส่วนของ Display ครับ ให้เลือกตรงนี้ครับ Hidden Text เห็นว่าข้อความที่ผมได้ซ่อนเมื่อกี้แสดงขึ้นมาละ โดยจะมีเส้นใต้เป็นจุดๆๆแบบนี้นะครับ คือข้อความที่ซ่อนไว้ใครมีข้อสงสัยหรือมีข้อความแนะนำก็มาโพสต์บอกกันได้ครับ ในเว็บ howtoclicks ในหัวข้อว่า How to hidden and show text in Word ครับ